จะพามาดูหมูป่านะคะ มีหมูป่าอยู่ ดูดิอ้วนมากๆเลยค่ะ มีหมูป่าอยู่กี่ตัวหมูป่าอยู่ในเล้า มีกี่ตัวคะ มีอยู่สองตัว อีกตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ หลับไหมเอ่ยไม่หลับ ตัวนี้ดิ กระดิกหางใหญ่